สวัสดีครับ เพื่อนๆบน เฟซบุ๊ก และผู้ที่ติดตามผมอยู่ วันนี้เป็นวันที่สอง นับจากมีการประกาศ ให้หยุดอยู่บ้าน เพื่อช่วยชาตินะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อชาติ คลิปวิดีโอนี้ ผมมีความตั้งใจที่จะทำเพื่อเผยแพร่ ให้เพื่อนๆทุกคน ได้ช่วยกัน เผยแพร่ออกไป ไม่มากก็น้อยผมเชื่อว่ามันจะช่วย ได้ ในปริมาณพอสมควร ถ้าพูดถึงว่าหยุดวันนี้วันที่สอง ทางการได้ประกาศให้เราอยู่บ้านกันสิบสี่วันขั้นต้น ผมเชื่อว่ามันยังไม่สายไป ที่เราทุกคน จะสร้างวินัยใหม่ สร้างวินัยตัวเองสร้างวินัยชุมชนสร้างวินัยชาติ ไม่ใช่เพื่อตัวเรานะครับ เพื่อประเทศชาติประเทศชาติในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึง พวกรัฐบาล หรือผู้นำหรือผู้นำ แต่ผมก็เลยบอกว่าเพื่อชาติ เพื่อลูกคุณเพื่อหลานคุณเพื่อเหลนคุณ ได้มีโอกาสมองโลกนี้ต่อได้อยู่บนโลกใบนี้ต่อ เรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้ผมขอใช้หัวข้อว่า มาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันเถอะณเวลานี้ ไม่ใช่เหมือนเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วที่เป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์แย่งชิงพื้นที่ อยากจะเป็นใหญ่ในโลกใบนี้ วันนี้มันกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์ กับไวรัส มนุษย์กับเชื้อโรค เชื้อโรคแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเขาต้องการที่อยู่ เขาต้องการพื้นที่ เขาต้องการทำลาย ดังนั้น เรามาช่วยกันครับ ช่วยกันรักษาวินัย นะครับผมวันนี้ผมมาขอความร่วมมือ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ จะมีโอกาสสักกี่ครั้งครับ ที่เรา ได้ออกมาช่วยชาติ ถ้าเราไม่ได้เป็นทหารนะทำสงครามรบเพื่อชาติต่อสู้กันเองห้ามหันกับมนุษย์ด้วยกัน แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ วันนี้เพียงแค่ท่านอยู่บ้าน ทำตัวนิ่งๆออกไปธุระเมื่อจำเป็น ใส่แมส ล้างมือเข้าบ้านล้างมืออยู่บ้านไม่จำเป็นไม่ต้องใส่แมสเพื่อประหยัดของตัวเองนะครับ แต่ที่ผมกำลังจะพูดเพื่อเตือนสติ คนบางกลุ่ม คนบางจำพวก ที่เห็นแก่ความสุขของตัวเองเห็นความสุขแต่พวกพ้องจัดกิจกรรมจัดปาร์ตี้ โดยไม่คำนึงถึงสังคม หรือไม่คำนึงถึงผู้อื่นว่า คุณจะเป็นคนนำเชื้อโรคไปเผยแพร่หรือ คุณจะเป็นต้นตอแห่งการทำลายประเทศ ถ้าประเทศเรายังมีคนอย่างนี้และไม่ร่วมกันสร้างวินัย ประเทศชาติจะอยู่ไม่ได้ครับ บ้านเมืองเราจะอยู่ไม่ได้ ผมอยากจะบอกคนกลุ่มนี้ว่าที่ทุกคนหรือแม้กระทั่งตัวผมเอง อยู่บ้าน เราไม่ได้อยากอยู่นะครับ แต่เราจำเป็นต้องอยู่ จำเป็นต้องทำหน้าที่ หน้าที่ของคนไทย หน้าที่ของมนุษย์โลก หน้าที่ที่มีความรับผิดชอบต่อชุมชน ไม่ทำตัวเป็นภาระ เก็บตัวอยู่บ้าน เพื่อยับยั้ง การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และผมกำลังจะบอกต่อว่า ไวรัส มันได้ค้นพบความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า มนุษย์บนโลกใบนี้เป็นสัตว์สังคมชอบรวมตัวกันเป็นก้อนชอบจัดปาร์ตี้ยามกลางคืนมันเจอจุดอ่อนเราครับ มันถึงโจมตี ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่ามันรู้อะไรเรา เราจะต้องบล็อกนั่นคือการปิดกั้นครับ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ภาษาอังกฤษถ้าแปลเป็นไทยคือป้องกันนะครับป้องกันปกป้อง เราจึงต้องอยู่บ้านกันครับ เจ็บปวดคลิปที่ผ่านมาผมพูดคำว่าเจ็บปวดใช่ครับผมเจ็บปวด ผมหยุดปั๊บ ทุกคนหยุด เราเป็นมนุษย์เงินเดือนมนุษย์รายวันหรือเจ้าของบริษัท ถ้าเราหยุดเราเจ็บปวดครับ เพราะทุกคนมีภาระหนี้สิน เหมือนที่ผมบอกกันนะฮะผ่อนบ้านผ่อนรถ ส่งค่าเทอมลูก ค่ากินรายวันค่าน้ำค่าไฟ ฉะนั้นขอให้คนส่วนใหญ่ที่ได้เห็นคลิปนี้และเห็นด้วยกับผม แชร์ออกไปครับ ช่วยกัน ยับยั้งการระบาดของโรค บางคนบ่นกับผมในเฟซ ต้องหาเงินเข้าบ้านทุกวัน เช่นเดียวกันครับ ผมก็มีภาระไม่แตกต่างกับท่านเลยผมผ่อนรถ ผ่อนบ้าน มีหลานเล็กๆอีกหนึ่งคน แต่ก็หาใช่สิ้นหวังไม่ ผมกำลังจะยกตัวอย่างให้ท่านลองนึกถึง บางระจันนะครับหนังที่เราเคยดู ชาวบ้านบางระจันเคยเรียกร้องเหมือนที่เราเรียก ทำไมเมืองหลวงไม่ส่งปืนใหญ่มาช่วย แล้วเมืองหลวงก็หลอก จะเอาปืนมาช่วย แต่วันนี้ไม่ใช่เหมือนอดีต ที่เราต้องใช้ปืนใหญ่ เราต้องใช้สติปัญญาครับ เราจะไม่เรียกร้องใคร ต่อให้วันนี้เขาไม่เยียวยาเราไม่ดูแลเราไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าคนไทยยามถึงวิกฤต เราจะช่วยกัน ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมโดนพายุเข้าโดนมรสุมเข้า คนไทยไม่เคยทิ้งกัน ล่าสุดบนหน้าเฟซผมผมแชร์เพื่อนผมคนหนึ่ง คุณบีย่า แกเก่งนะครับ single mom เป็นนักร้องกลางคืนนะครับเป็นนักดนตรีไม่นักร้องไม่นักดนตรี จนแกมาเปิดร้านอาหารตัวเองกึ่งผับกึ่ง restaurant แกโดนคำสั่งเช่นกันแกท้อมาสองวัน เมื่อวานนี้แกลุกขึ้นมา เกียรติทั้งที่แกลำบากนะร้านถูกสั่งปิดลูกน้องต้องหยุดงาน แต่แกลุกขึ้นมา มองเห็นคนที่ต่ำกว่าแกหรือด้อยกว่าแกหรือโอกาสน้อยกว่าแกแกลุกขึ้นมาทำอาหารแจก อยู่ซอยหทัยราษฎร์ครับสามสิบสามมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็ทำให้ผมได้คิด ถ้าเรามัวแต่เรียกร้อง เราต่างหากที่จะตายเขาไม่ได้ตาย ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมล้มอุดมการณ์ตัวเอง หรือมาเยินยอ แต่ผมเลือกว่าอะไรสำคัญกว่า อะไรที่ต้องทำ อะไรที่สมควรจะต้องทำก่อน วันนี้ครับ เอาชีวิตให้รอด แล้วพรุ่งนี้เราไปสู้กันอื่นต่อ จีนไต้หวันยังทำได้เลยครับคนอู่ฮั่นยังทำได้เลยปิดบ้านปิดเมืองอยู่แต่ในตึกแล้วเขาก็ตะโกนว่า อู่ฮั่นโยเหวย มันจะร้องไห้ ผมก็อยากให้คนไทย ตะโกนว่า คนไทยต้องรอด คนไทยต้องรอด คุณเลือกได้นะครับ คุณเลือกได้ ว่าคุณจะสร้างหรือคุณจะทำลายประเทศนี้ โควิด มันไม่ได้ทำลายแค่ ร่างกายเรานะครับมันทำลายเศรษฐกิจ ให้ต่ำลงเรื่อยๆถ้าเราหยุดมันไม่อยู่เราไม่สามารถจากหัวกราฟขึ้นได้ มันจะดิ่งลงไปอีกมันจะแย่กว่าที่เราเป็นทุกวันนี้ ขออนุญาตครับ ไม่ได้อยากร้องไห้นะครับไม่ได้อยากร้องไห้เลย แต่ผมมาขอความช่วยเหลือ ผมมาขอความช่วยเหลือกับทุกคนผมมาขอความร่วมมือผมมาขอวินัยชาติวินัยประชาชน ช่วยกันยับยั้งอย่าให้เศรษฐกิจมันดาวลงไปกว่านี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเราผ่านวิกฤตนี้ เราจะมาสู้กันต่อ ไทยต้องรอด สุดท้าย ผมหวังว่าคลิปนี้ คงจะช่วย ปลุก จิตวิญญาณ ของนักต่อสู้ของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพ อยู่ต่างจังหวัด ให้ลุกขึ้นมาครับบอกต่อครับ วินัยสร้างชาติ เพื่อคนรุ่นหลังครับ ไม่ใช่เพื่อตัวผมนะไม่ใช่เพื่อตัวคุณไม่ใช่เพื่อรัฐบาล วินัยสร้างชาติ สุดท้าย ผมขอให้บารมี ผู้อยู่เบื้องบน องค์พ่อภูมิพล ช่วยพวกเราผ่านวิกฤต ผมชัดชัดเจน สวัสดีครับ